โอ้โห บ้านสไตล์ Nordic ที่ให้ฟังก์ชันจัดเต็มพร้อมลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย จัดเต็มทั้งดีไซน์ของตัวบ้านที่สวยดูไม่น่าเบื่อ ทั้งของแถมที่ทางโครงการเขาให้มา และราคาเปิดตัวมาเพียงแค่ 1.79 ล้านบาทเท่านั้น ตั้งอยู่ในทำเลอำเภอสันกำแพง ย่านชุมชน ของกินของใช้เพียบ ใกล้ทั้งโลตัส KFC พิซซ่าฮัท และถนนคนเดินสันกำแพง บ้านมาในขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่เริ่มต้นอยู่ที่ 36 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 110 ตารางเมตร สามารถจอดรถได้ 1-2 คัน เพดานบ้านสูง อากาศถ่ายเท กระจกและหน้าต่างบานใหญ่ เปิดรับลมได้ทั้งวัน และทำให้ตัวบ้านไม่มืดอีกด้วยค่ะ ห้องนอน master bedroom จะมีห้องน้ำในตัว และยังสามารถเปิดออกไปที่สวนหลังบ้านได้ ห้องนอนที่ 2 กับห้องนอนที่ 3 จัดเป็นห้องทำงาน หรือห้องนอนแขกก็ได้ตามชอบ การตกแต่งทั้งตัวบ้านกับห้องน้ำ ดีไซน์ทำให้ตัวบ้านหลังนี้ดูอบอุ่น น่าอยู่มากเลยค่ะ ใช้วัสดุที่ดีมีคุณภาพ ของแถมที่ทางโครงการเขาให้มาถึง 10 รายการดังนี้เลยค่ะ อยากสัมผัสความคุ้มค่าของบ้านหลังนี้ ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เพจบ้านปิยทรัพย์ Property หรือว่านัดชมบ้านได้ทุกวันเลยนะคะ Piyasub Property ยินดีให้บริการค่ะ